โดยปกติแล้วขั้นตอนการทำงานของพนักงานสอบสวนเนี่ยควรจะ ให้ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ซึ่งคดีนี้นายทองใบเขาก็ยืนยันนะครับว่าวันนั้นเวลานั้นเนี่ยเขาอยู่กับใครอยู่ที่ไหน ซึ่งตรงนี้ถ้าพนักงานสอบสวนเราเนี่ยให้ความใส่ใจกับคำให้การของเขาเนี่ยแล้วก็สอบพยานในฝั่งเขาเสียก่อนที่จะจับกลุ่มเขาเนี่ย ความผิดพลาดนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ
และใครต้องรับผิดชอบ
เมื่อมีการนำผู้บริสุทธิ์เนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยโดยผิดพลาดแล้วเนี่ยเราจะบอกว่า ไม่เกิดความผิดพลาดไม่ได้ยังไงก็ต้องเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ว่าความผิดพลาดเนี่ยจะเกิดในขั้นตอนไหนเท่านั้นเองนะครับ
ผมเองอยากจะถามฝากไปถึงถึงผู้เกี่ยว